ไฮไฮ ยังไม่เริ่มเลย สวัสดีค่ะ ไฮไฮ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ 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 ซินเจ้า เจ้าแอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊สวัสดีค่ะ <laughs> มาทักทายกันด้วย สวัสดีทุกคน ก็วันนี้นะคะที่เราจะมาไลฟ์ ไอ จี กันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Wonderful Land with Cekki นั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยค่ะ สัญญาณดีไหมคะ ถ้าสัญญาณดีกดหนึ่งให้หน่อย ถ้าสัญญาณดีกดหนึ่งให้หน่อย Hi สัญญาณดีไหม แต่ว่าดีเลยนิดหน่อย แต่ได้อยู่โอเค ใครมีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ อยากให้เล่นหนังคู่เติร์ดอีกจุง <laughs> ไว้มีโอกาสค่ะ ไว้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันอีกนะคะ ก็ พร้อมรับงานเสมอค่ะ อยากเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เราจะมาพูดถึง การไลฟ์ครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่ ก่อนหน้านี้เค้กก็ จัดงานแฟนมีตกับแฟนคลับตลอดมา ตั้งแต่ออกจาก Idol Girl Group มานะคะ ก็จัดแฟนมีตแฟนมีตแฟนมีตทุกปีในช่วงวันเกิด แล้วซึ่ง เออสวัสดีอมวย สวัสดีค่ะ แล้วซึ่งเอ่อปีที่ผ่านมาก็คือเป็นช่วงโควิด ก็เลยไม่ได้จัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราได้มาอยู่บ้าน Love It แล้ว เราก็เลย มี plan อยากเจอแฟนคลับ ของเค้กเองนะคะ คิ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  <laughs> ก็เลยคิดว่า เอ๊จะทำยังไงดี ก็เลยปรึกษาค่ายว่าแบบว่า เอ้ย เราอยากจัดแฟนมีตนะ เพราะว่าเนี่ยจะใกล้วันเกิดตัวเราเองแล้ว แล้วซึ่งกิจกรรมที่ ที่เค้กชอบช่วงนี้ก็จะเป็นโบลิ่งค่ะ แล้วซึ่งก็จะจำกัดจำนวนคนที่ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไป ทำให้เราดูแลได้ทั่วถึง เพราะว่าเค้กเองเป็นคนที่เวลาจัดงานอะเราจะสามารถคุยกับแฟนคลับทุกๆคนแบบทักทายให้ไฮกันดูไม่ไกลเกินไปหรือไม่ใกล้เกินไป แล้วก็เลยบอกพี่ๆทีมงานว่าโอเค กิจกรรมช่วงนี้ของเค้กก็คือโบลิ่งค่ะ ก็เลยเกิด Wonderful Land with Cekki ขึ้นมาที่ลานโบลิ่งนะคะ อ่ะมาต่อ ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วซึ่งวันเกิดเค้กก็คือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ก็จะเป็นช่วงก่อนวันเกิด หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ <laughs> ที่ บลูโอ นะคะ ริทึม สยามพารากอนชั้นห้า ที่เลือกสยามพารากอนตรงนี้ก็คือเดินทางสะดวก แฟนคลับบางคนขับรถมา อ่ะ แลกบัตรที่จอดฟรี หก ชั่วโมง แล้วก็น่าสามารถนั่ง บี ที เอส มาได้ด้วย ใกล้อนุสาวรีย์ด้วย สำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นั่งรถบัสมา นั่งรถเมล์มา ที่รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับทุกๆคน หมู่มวล ก้อนๆ ใช่ ก็เลยเลือกที่นี่ และเราก็ไม่ได้เลือก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เลือกสถานที่จัดงานที่เป็นลานกว้างๆที่ทุกคนมาเจอเราไม่ใช่นะคะ เราเลือกเป็นห้อง เอ่อ เหมือนเขาเรียกว่าห้อง special อะค่ะ เหมือนเป็นห้อง private ส่วนตัว ซึ่งเราก็เลือกตรงนี้กับจำนวนคนที่เราสามารถที่จะเข้าถึงทุกๆคนได้ง่ายๆอะไรเงี้ย ใช่ มันก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมา เอ่อ อยากจะถามว่า เอ่อ ทุกคนที่มาดูเค้กที่งานมิตนี้ อยากเห็นเค้กทำอะไรบ้างคะ ในลองลองพิมพ์มาดูว่าว่าอยากให้เกิดอะไร อยากเห็นเค้กแบบไหน ก็อาจจะลองเอาไปคุยกับพี่ๆทีมงานดู แต่ซึ่งแผนงานของมันเนี่ยมันมีมาอยู่แล้ว ว่าอยากเป็นแบบนี้ ลงทะเบียนแบบนี้ กิจกรรมแบบนี้ แบบนี้ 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 ตามสเต็ปขึ้นไป เขาก็บ่ายโมงเนี่ยจะเปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ ใครที่มาก่อนก็สามารถกินข้าว สามารถทำอะไรก่อนได้เลย ส่วนคนที่มาช้าก็เร็วๆนะคะ ประตูเปิดบ่ายสองนะคะ แล้วก็เริ่มกิจกรรมเนี่ยบ่ายสองครึ่ง พอทุกคนเข้ามาเสร็จแล้วก็จะพูดคุยกัน เล่นเกมกัน แล้วก็จะมีโชว์สุดพิเศษ แต่ยังไม่บอกหรอก แต่ก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วแหละ แล้วก็ อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน คนที่มาเนี่ยจะได้โปสการ์ด โปสเตอร์ของงานนี้ limited มาก เพราะว่าจะมีแค่เท่านี้เท่านั้นตามจำนวนคนที่มานะคะ มีแค่นี้พร้อมลายเซ็น มันเป็นกระดาษ เอ สาม อะค่ะทุกคน เป็นกระดาษ เอ สาม แผ่นหนึ่งที่สามารถเอาไปเก็บหรือติดเป็นของที่ระลึกได้ แต่ไม่ระทึกนะคะ ก็ทุกคนใน เอ สาม นั้นจะได้ลายเซ็นเค้กบนโปสเตอร์นะคะ ซึ่ง Exclusive มากบอกเลยว่ามีแค่นั้นจริงๆ ใช่ แล้วเราก็จะมีถ่ายรูปกันค่ะทุกคน เราจะมีการถ่ายรูปหมู่มวลกันด้วย ส่วนคนที่โยนโบลิ่งแล้วชนะทีมที่ชนะก็จะมีของรางวัล Exclusive อีกหนึ่งอย่าง ที่ซึ่งยังไม่บอกว่าคืออะไร เดี๋ยวจะไปบอกหน้างานอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่มาเข้าร่วมงานนะคะ อยากให้ถึงวันที่สิบเอ็ดแล้วอู้ อยากให้ถึงเหมือนกัน ใช่ แล้วก็เหมือนมีคำถามเข้ามาว่าเอ่อช่วงก่อนหน้านี้ที่เค้กตั้งโพสต์ไปคำถามก็คือ กี่โมงคะพี่เค้กกี่โมงคะพี่เค้กเพราะว่าตอนนั้นทางค่ายยังไม่ได้ บอกเวลานะคะก็ย้ำอีกทีว่าเปิดลงทะเบียนบ่ายโมงค่ะแล้วก็ประตูเปิดบ่ายสองนะคะทุกคนอย่าลืม memory ด้วยนะครับ ปีนี้ไม่ได้ไปไว้ปีหน้านะครับได้เลยทำไมไม่มาล่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ปั๊บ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 อ้อแล้วก็เนี่ยพูดวกไปวนมาแล้วนี่คือเค้กนะคะ <laughs> หลังจากที่เราได้โปสเตอร์ เอ สาม กันทุกคนแล้วนะคะก็จะมีเครื่องดื่ม soft drink นะคะเป็น refill ทานได้ตลอดใครที่หิวน้ำมากๆตื่นเต้นมากๆก็สามารถเติมน้ำได้ตลอด กิจกรรมเลย แล้วก็รองเท้าสำหรับโยนโบลิ่ง เอ่อสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นเค้กไม่อยากให้ซีเรียสมากว่าแบบอุ้ยไปแล้วเล่นไม่เป็นหรือไปแล้วสอนได้ค่ะหรือว่าใครที่แบบว่า เล่นเป็นแล้วแต่อยากให้เค้กสอน ก็บอกได้ค่ะ <laughs> มันไม่มันคือครั้งแรกที่เค้กไปเล่นใช่ไหมคือคือสารภาพว่าตอนที่ไปเล่นก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ไปเล่นไปกับเพื่อนเพราะว่าไม่มีอะไรทำมากๆเหงามากๆก็เลยไปโยนโบลิ่งกันแล้วซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีพี่เขาที่มาสอน เราก็เล่นเองค่ะเราก็จับดูข้างๆแล้วเราก็จับใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยลูกไปใช่ไหมทุกคนคือเราอะเลยเส้นเลยเส้นไอ้เนี่ยเลยเส้นขีดที่เขาไม่ให้เข้าไปเพราะว่ามันลื่นเหมือนเขาทาน้ำมันให้สำหรับลูกบอลน่ะมันกลิ้ง แล้วเราก็ฟู่จังหวะนั้นคือเพื่อนหัวเราะแบบอลังการงานสร้างมากคือแบบว้าวโอเค ฉันผิดพลาดเองแต่สนุกนะคือไม่ได้อยากให้มองว่ามันยากมันมันง่ายมาก แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องใช้แรงเยอะเหมือนเพื่อนเค้กถือสองมือไปแค่เนี้ยก็สไตล์ก็มีอะไรเงี้ยค่ะ จะว่างไหมนะต้องว่างแล้วนะเล่นไม่เป็นครับมีแต่ล้างท่อเอาจริงเค้กก็ล้างท่อบ่อยล้างท่อบ่อยนะแต่เหมือนเกมนึงอะค่ะทุกคนมันไม่ใช่แค่โยนครั้งเดียวแล้วแบบนับแต้มเลยมันมีทั้งหมัดทั้งน่าจะสิบสิบบล็อกสิบสิบครั้งแล้วเหมือนนับแต้มนับแต้มนับแต้ม แรกๆอาจจะยังไม่ลงแต่พอเราจับผูจับทางได้แล้วเนี่ยช่วงกลางๆหรือช่วงหลังๆเนี่ยคะแนนจะแบบพุ่ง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 เลย ผมผมใต้อยู่สงขลาไม่ได้ไปอ๋ออยู่ไกลมากเลยนะคะ ต้องไปแล้วให้พี่เค้กสอนโยนใช่ต้องมาให้พี่เค้กสอนโยนนะคะ <laughs> เอ่อ แฟนเวียดนามเยอะมากๆเลย พี่แบงค์สวัสดีค่ะพี่แบงค์อยู่อยู่ไหม <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะใครที่มีคำถามก็สามารถถามได้หรือใครที่อยากรู้อะไรก็บอกได้ ล้างท่อทุกรอบนี้ได้รางวัลไหม คิดอยู่นะคะ คิดอยู่นะคะ <laughs> แต่มันไม่ว่า อ่ะอย่างมากก็อ่ะหนึ่งได้สองได้คือทุกคนไอตัวแท่งที่มันที่มันตั้งอ่ะคือมันมีตั้งสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันมีสิบกว่าอันอ่ะทุกคนมันต้องลงสักหนึ่งอันไงใช่ไหม เค้กใช้ลูกหนักกี่โลน้ำหนักเค้กนะคะเค้กน้ำหนักสี่สิบสามเค้กน้ำหนักสี่สิบสามแต่ว่าเค้กสามารถเล่นได้ทั้งเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์แปดแต่รู้สึกว่าเบอร์เจ็ดมันเบาด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแล้วแรงแรงเหวี่ยงมันทำให้ลูกออกไปเบามันก็เลยชนแป้งแล้วมันก็จะหล่นไม่เยอะเค้กก็เลยเอาแปด พอน้ำหนักลูกที่มันหนักมากๆเนี่ยไปชนแปดปั้งมันก็ฟิว ไม่อยากกลัวเยอะค่ะเดี๋ยวถึงวันงานเนี่ยจะทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะหัวเราะเอานะคะ พี่เล่นเก่งมากนะบอกเลยมาวัดกันได้เลยค่ะซื้อบัตรมาวัดกันได้เลย เดี๋ยวเรากิ้งไปกับลูกเองค่ะ อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บตัวนะคะเดี๋ยวเจ็บตัว โหวตรางวัลล้างท่อยอดเยี่ยมค่ะมันจะกลายไม่งั้นมันจะกลายเป็นทุกคนจะตั้งใจเราตั้งใจโยนเพื่อไม่ให้มันโดนเนี่ยค่ะเราต้องให้รางวัลคนตั้งใจให้มันโดน แล้วก็ นั่นแหละไม่บอกของรางวัลหรอกรอบอกเฉพาะคนที่อยู่ในงาน สอนหน่อยครับจานเค้ก คุณกันการคุณก็น่าจะโยนเป็นนะคะโบลิ่ง ขอบคุณครับมีเทคนิคการร้องเพลงไหมครับ อืมเทคนิคแต่ละคนที่ใช้น่าจะเป็นเฉพาะตัวเลยค่ะเหมือนเค้กเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเรียนร้องเพลงอยู่เลยเรียนครูคนนี้จบคลาสก็ไปเรียนกับครูคนนี้ต่อเพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จะต้องแบ่งทีมกี่คนอะประมาณครับแป๊บนึงนะดูคู่มือก่อน โอ้มีไหมนะ แบ่งทีมแบ่งทีม เอาจริงๆนะ ในนี้ไม่มีอ่ะ <laughs> อ่ะมันเป็นอย่างนี้คือถ้าสมมุติทุกคนมาห้าสิบคนก็จะแบ่งเป็นห้าทีมถ้าทุกคนมายี่สิบคนก็จะแบ่งเป็นสี่ทีมเหมือนอยู่ที่จำนวนคนมากกว่าค่ะแต่อยากให้มากันเยอะๆเพราะว่าตั้งใจมากๆที่จะจัดงานครั้งนี้เพื่อเจอทุกๆคนแล้วก็ อยาก enjoy อยากเอ่อพูดคุยกันด้วย พี่ไปในท่อจะสะอาดเอานะโอ้โห <laughs> เค้กก็ไม่ต่างหรอกไปนั่งหัวเราะเค้กล้างท่ออย่างเดียวได้ไหมได้ค่ะใครที่มาแล้วแบบว่า อุ้ยยังไม่อยากเล่นหรือแบบ ไม่ไม่ไม่อยากเล่นจริงๆก็สามารถให้เพื่อนเนี่ย อ๋อคำตอบมาแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ <laughs> ก็คือหลังจากที่เราเล่นเนี่ยมันจะเป็นทีมใช่ไหมคะเราสามารถให้เพื่อนในทีมเล่นได้แต่ใจจริงๆอยากให้เล่นอยากให้สนุกกันทุกคนมากกว่าได้ไม่ได้ไม่ว่ากันเพราะสุดท้ายเราก็ได้มาเจอกันทุกๆคนนะคะ ส่วนแบ่งทีมเมื่อกี้มีข้อความมานะคะว่า ทางทีมงานจะให้จับฉลากตรงจุดลงทะเบียนค่ะว่าใครอยู่ทีมไหนทีมไหนทีมไหนตรงนี้ทางทีมงานอาจจะแจ้งด้านหน้าอีกทีหนึ่ง เบอร์สิบเอ็ดกำลังเหมาะเลยที่เคยลองถือหนักมากมันเหมาะกับผู้ชายค่ะทุกคนลองได้นะเอามือยัดแล้วก็แบบ ลองว่าแบบเอ้ยอันนี้แปดอันนี้เจ็ดอันนี้สิบเอ็ดอันนี้เก้าอันนี้สิบสองอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่แรงกำลังแขนแรงกำลังแขนของแต่ละคน กดบัตรไปแล้วคิดถึงใจจะขาดไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีใช่ไหมคือใครก็คิดแบบนั้นแหละว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีแล้วนี่คืองานที่เราสามารถเจอกันได้ถ่ายรูปกันได้เล่นกันได้พูดคุยกันได้ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆ เพราะว่าเวลาเราออกไปงานตามอีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะเราเจอกันเราถ่ายรูปกันแต่เวลาคุยมันน้อยมากด้วยความที่สถานที่ด้วยความเหมาะสมด้วยหรือใดๆก็ตามแต่ โอ้น้อยออกหน้างานแน่ๆ อ๋อตอนนี้อยากรู้อะไรถามได้เพราะมีโพยใช่ค่ะเรามีโพย <laughs> ถึงไหนแล้ว แล้วขออ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ ช่วงนี้กล้ามหายอยู่นะคะเพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย มีคำถามอีกไหมคะสำหรับวันนี้ ดูกัน ชื่อชื่อชื่อ อยากถามว่าถ้ามีร้องเพลงทุกคนอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ <laughs> อยากไปหามากๆอยากเจอมากๆอดเจอกันเลยพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะคะใช่ค่ะพรุ่งนี้เคมีร้องเพลงนะคะที่งานสยามฮาโลวีนนะคะที่สยาม ใครที่ว่างก็มาดูนะคะขึ้นร้องตอนประมาณช่วงบ่ายสามครึ่งค่ะก็เป็นเทศกาลงานฮาโลวีนที่ทางสยามได้จัดขึ้นทาง Love It ศิลปินใน Love It และพี่จิ๊บก็ไปร่วมสนุกตรงนั้นด้วย ใครที่ไม่รู้จะไปไหนวันนี้วันว่างวันเสาร์ซึ่งก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนก็มาร่วมสนุกดูศิลปินทุกๆคนโชว์ที่เวทีได้นะครับ ในคลิปเห็นมีร้องเกะด้วยเหรอใช่แล้ว อุ้ยแอบ spoil ปะเนี่ยไม่สิไม่ spoil หรอกเห็นอยู่แล้ว โอโลเวงครับ นอกจากโยนโบแล้วมีกิจกรรมอื่นอีกไหม มีค่ะ มีกิจกรรมอื่นๆอีก มันไม่ใช่ว่า เราจัดที่โบลิ่งแล้วเราจะไปโยนแค่โบลิ่งอย่างเดียวนะคะทุกคน มันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เพลงดาวหางฮัลเล่ อืม ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม ไม่แต่งผีก็เข้างานได้นะ เอาจริงตอนแรกแบบหรือเราจะไปหน้าสดดี เราจะเป็นผีแบบผีดิบหน้าสดไปโดยที่แบบเราจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าไง เราก็ไปแบบนั้นเลยทุกคนก็จะแบบเอ้ยนี่ผี หน้าสดเราก็เป็นผีได้เหมือนกันนะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ใครที่ขับรถมานะคะ สามารถสแตมป์บัตรจอดรถได้ฟรีถึงหกชั่วโมงเลย แล้วซึ่งงานเนี่ยเริ่มเปิดเปิดประตู เปิดให้ลงทะเบียนบ่ายโมงจบกิจกรรมห้าโมงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้าสี่ชั่วโมงเท่ากับจอดฟรีนะคะทุกคน ขับรถมาได้นะ เค้กเล่นมุกให้ดูมันจะแป๊กเออน่าน่าจะแป๊ก ไม่ขำแต่แป๊ก สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานานนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ถึงจะไม่ได้คุยกันแต่ก็เห็นผ่านโลกโซเชียลอยู่ตลอด เติ้งมงอ่านยอง นี่คือหน้าสดแต่ว่าใส่ฟิลเตอร์ค่ะ <laughs> ผมคืองานเมื่อวานค่ะคุณเติ้งมง เดี๋ยวขับไปหาจากเชียงใหม่เลย ไม่ต้องขับมาหรอกค่ะ นั่งเครื่องมาก็ได้ชั่วโมงเดียวเอง นั่งมาวันนั้นเลย แล้วก็บินกลับวันนั้นเลยได้ด้วยนะสำหรับใครที่มีงานนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลย พี่เค้กทำไมถึงสวยขึ้นคะ เออ มันเป็นเพราะว่าเราโตขึ้น เราดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วเราดูแลตัวเองตลอด ตลอด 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 ตลอดด้วยค่ะ การดูแลตัวเองนี่มีหลายอย่างนะ การกิน การออกกำลังกาย การดูแลผิวหน้า ผิวพรรณ การดูแลเส้นผม ทุกๆอย่างโดยรวม แล้วซึ่งเดือนหน้าเค้กก็ยี่สิบเจ็ดแล้วด้วย มันเหมือนโตขึ้น มันก็เลยแบบดูอาจจะทำให้ดูเป็นสาวขึ้นหรือเปล่า โอ้ถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉันไม่ได้ร้องนานมากเลย ชอบน้องเค้กสวยน่ารักขอบคุณค่ะ อายุยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะเดือนหน้านะคะ <laughs> แก่แล้วค่ะ หน้าไป พี่นัทมาเร็ว ซื้อบัตรมาเล่นกัน <laughs> จะมีทำเสื้อขายอีกไหมคะ ตอนแรกคิดไว้ค่ะว่างานนี้จะมีทำเสื้อขายด้วย แต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนด้วยปัญหาภายในหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่าง มันเลยคิดว่าน่าจะยังไม่เหมาะในช่วงนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้มีแผนที่จะปล่อย พรีออเดอร์เสื้อเร็วๆนี้ เลยจะมีแค่งานมีตรงนี้ก่อน ตอนแรก plan ไว้คือมีงานนี้แล้วก็มี เอ่อ เสื้อด้วย เค้กออกกำลังกายอะไรบ้างครับ อืม ออกกำลังกายอะไรบ้าง ช่วงนี้เหรอ หรือก่อนหน้านี้ แต่ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยค่ะ มีแค่เล่นหน้าท้องบ้าง cardio บ้าง ยก weight บ้าง แต่ถ้าก่อนหน้านี้ก็เยอะพอสมควรในหลายๆอย่าง น้องสาวเราใช่ค่ะ <laughs> ทุกคนเหมือนคนเหมือนคนอายุยี่สิบเจ็ดไหมคะ เราอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะ เราจะอาจจะดีเลย์นิดนึง เคมีคำถามไหมคะทุกคน ก็เหมือนจะพูดไปหมดแล้วเนาะ เหมือนจะพูดแบบว่า ไปหมดแล้วว่าแบบมันมีอะไรบ้าง เค้กสูงร้อยหกสิบสองค่ะ เป็นผู้หญิงไซส์มินิค่ะ อ่านยอง คิดถึงจุงเลย ไม่เอ่ยชื่อนะ แต่อ่านอยู่ <laughs> หาเวลามาเจอเพื่อนบ้างนะจ๊ะ มีเพลงหรือศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงไหมครับ มีพี่โบกี้ไลออนค่ะ แล้วก็เพิ่งไปดูคอนเสิร์ต โฟร์ Queen มารู้สึกว่า ว้าว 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 นี่คือแบบ มันแบบเซอร์ไพรส์ มันแบบใจฟูมากๆ เราอยากเป็นแบบนั้นนะ แต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานเลยค่ะ <laughs> โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อน แวะมา say hi เท่านี้ค่ะ อ๋อ บัตรใช่ไหมคะ เอ่อ ตอนนี้บัตรในงาน เอ่อ Cekki fan meet ยังเหลืออยู่นะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ ไลน์ Shopping นะคะ as love it shop เข้าไปที่ ไลน์ เหมือนทุกคนมี ไลน์ นะคะ ไลน์ ที่คุยกับที่บ้าน ไลน์ ที่คุยกับหนุ่มๆสาวๆนะคะ เข้าไปแล้วก็กด เอ่อ ไลน์ Shopping เหมือนเวลาเราจะซื้อสติกเกอร์เราจะซื้อเพลงเหมือนเราจะซื้ออะไรต่างๆในเกี่ยวกับใน ไลน์ นะคะ แล้วก็เขียนคำว่า at love it shop มันก็จะขึ้นบัตรในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกคนสามารถเข้าไปซื้อได้เลยแล้วมาเจอกันที่งาน เคยฟังเพลงของ Trinity ไหมเคยค่ะ เคยฟัง โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีไว้เจอกัน ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆนะ ตั้งนานไม่พิมพ์มาพิมพ์ bye bye ไว้เจอกัน <laughs> ที่ผ่านมาก็คืออ๋อฟังอย่างเดียวไม่ได้พิมพ์อะไรใช่ไหมคะ <laughs> โอเค see you นะคะ คอนเสิร์ตของพี่เชยพี่เค้กจะไปไหมคะ ไปค่ะ ไปไป bye bye อย่าลืมซื้อบัตรกันเยอะๆนะ รอเจอทุกคนอยู่นะครับ รีบมาเลย ไปแกล้งเธอได้ไหมในงาน ก็มาสิครับ bye bye เจอกันค่ะ เจอกัน อย่าลืมซื้อบัตรนะ